กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับกลับมาแล้วกับ VLOG นะเด็กโง่กับขั้นตอนการทำอาหารกับสุดยอดเชฟโอ๊ตอีกแล้ว เป็นไงสุดยอดป่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มาก
แล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียววันนี้ผมมีสุดยอดเชฟที่ผมบอกเลยว่าตอนนี้กำลังมาแรงมากเพราะว่าในซีนในรายการของเราทุกรายการจะมีคนคอมเมนต์หาคุณเสมอ
เฮ้ยจริงป่ะพี่
เฮ้ย พี่เจ็ดหรือเปล่าครับอันนั้นพี่เจ็ดตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกหรือเปล่าครับเหมือนเวลาคนทักหาอูเอ้านั่นอูเวิร์กพอยต์นี่ครับ
เฮ้ย
เขาออกแล้วเหรอครับนี่แหละครับตอนนี้คือศูนย์รวมของคนที่นะครับฝนตกขี้หมูไหลแล้วก็ไหลมารวมกันตรงนี้เอาจริงกูเหมือนบ้านพักอะไรสักอย่างหนึ่งอะ วันนี้นะครับโอ๊ตปราโมทย์กลับมาทำอาหารอีกแล้วคือต้องยอมรับนะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนทำอาหารเก่งอะแต่ว่าชาวเน็ตชอบเห็นความพยายามในการทำอาหารของกูไม่ว่ากี่คลิปที่ on ไปในการทำอาหารกระแสตอบรับจะดีมาก
ยอดดีมาก
เพราะว่าคนชอบดูอะไรที่มันคนทำไม่เป็นแล้วมาทำให้มันได้มันเข้าใจป่ะเจ็ดแต่ว่าพี่มีความพยายามเว้ยอันนี้มึงต้องให้กูนะต้องให้เครดิตกูตรงนี้นะฉะนั้นวันนี้เมนูของเราคือเมนูอะไรครับคุณฮยงฮเย
ใช่ อ่า จริง
ค่ะหยงได้ทำให้พี่เจตทำการบ้านมาแล้วให้เขา
อ่าฮะ
create เมนูมาให้ลองถามเขาดูว่าเขาคิดมาจากอะไร
ก็จริงๆตอนนี้เราจะเป็นเมนูที่แบบอิงกับความเป็นเกาหลีเพราะผมแบบอินความเป็นเกาหลีพี่ตอนนี้จากวัตถุดิบที่เราเห็นมาเราจะทำเมนูข้าวปั้นทาคุมิโอปป้า rice ball เคยเห็นปะแบบเวลาดู กินอาหารเกาหลีหรือซีรีส์เกาหลีอ่ะ
เมื่อคืนมึงกินเหล้าป่ะเนี่ยกูถามจริง
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
เสียงมึงแหบเสียงแหบแบบอันนี้มันเนี่ย
โทนปกติโทนปกติ
นี่เกาเหลาเนี่ยอะไรสัก เอาชื่อเมนูใหม่ทีนึง
ข้าวปั้นทาคุมิโอปป้า rice ball พี่แล้วก็ตัวที่2เราจะทำเป็นน้ำจิ้มทาคุมิอันยองมันจะมีกินด้วยกันกับเป็น combo set เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตาเป็นไง
คือทำข้าวปั้นแล้วก็ต้องทำน้ำจิ้มด้วย
มีน้ำจิ้มเราจะมาราดกับไข่ต้มยางมะตูมฟินๆ
สามอย่างเลยนะเละ
ง่าย
บอกเลยเหรอ
ไม่ยากส่วนผสมมันจะมีแบบว่าเรามีของดีอยู่แล้วไง
อ่ะโอเค
เราแค่เพิ่มนู่นนี่นั่นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
มาเลยครับฉะนั้นส่วนผสมของเรา
ขอใหญ่
ลูกค้าของเราครับ
ใหญ่
ทาคุมิทาคุมิ
เฮ้ย
ขายแบบตะโกนไม่ธรรมดา
เสียงดัง
ปะโถหยงอย่าไปยึดติดอ่ะนี่ น่ารักน่ารักส่วนผสมที่สำคัญของเราในวันนี้ครับซอสทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่นครับผลิตจากถั่วเหลืองคุณภาพดีใช้ซอสถั่วเหลืองที่หมักโดยวิธีธรรมชาติสไตล์ญี่ปุ่นมาผลิตครับใช้ได้ทั้งเหยาะและจิ้มรสชาติกลมกล่อมเค็มหวานลงตัวไม่เค็มจนเกินไปไม่ว่าจะเมนูไทยเกาหลีญี่ปุ่นก็สามารถใช้เหยาะใช้จิ้มปรุงรสได้ง่ายเลยเข้ากับรสชาติที่คนไทยชอบด้วย
เหมาะมาก
เอาจริงๆนะเนี่ยถึงแม้ว่าลูกค้าเขาไม่ซื้อเนี่ย Khotkool ใช้อยู่แล้วนะ
เฮ้ยผมก็ใช้อยู่แล้วที่บ้าน
หรือจะหาว่าโกหกตอนลูกค้ามาไม่รู้ลูกค้าดูเปล่าที่นี่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องห่วง
วันนี้ขอได้ไหมพี่โอ๊ตเห็นพี่โอ๊ตทำอาหารมาเยอะแล้ว
นะเป็นไง
วันนี้ขอเป็นแบบ blind cooking
Blind Cooking
เฮ้ยเหมือน
ใช่
blind date เหรอ
ใช่อันนี้คือให้ยืนคนละฝั่งนะมองไม่เห็นกันเลย
แบบเชฟป้อมเหรอ
ใช่แต่ให้พี่เจตเป็นคนบอกขั้นตอนของพี่โอ๊ตแล้วก็พี่โอ๊ตทำตามจนเมนูแบบสำเร็จ
คือเจตสอนแค่เสียงเท่านั้นแต่ถามได้ตลอดถูกป่ะ
ใช่
โอเคเนี่ยเละตรงนี้แหละ
เละแน่ๆ
ตอนแรกก็เริ่มดีๆแหละ
ไม่แต่ว่ามีของดีไงทาคุมิช่วยได้
เว้ย
เฮ้ย
และสิ่งแรกที่เรากำลังจะทำนะครับโดยเชฟเจ็ดเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราจะเริ่มทำน้ำจิ้มก่อนนั่นคือน้ำจิ้มทาคุมิอันยองทำจากซอสทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่นครับนี่ผมแกะไปแล้วเรียบร้อยนี่ มาคุณเจ็ด
4 ช้อนโต๊ะครับพี่
4 ช้อนโต๊ะเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยผสมไว้ก่อนแล้วเราค่อยตักแบ่งตอนเสิร์ฟอีกทีพี่
หนึ่ง 2 3 4
ทีนี้เราก็จะได้ base ซอสที่มีความเค็มหวานกลมกล่อมนะพี่จากตัวทาคุมิต่อไปเราจะเพิ่มความหวานความหอมแบบเกาหลีนิดนึงด้วยโคชูจังอะพี่ประมาณ2ช้อนชาพี่
คือกูไม่รู้ว่าปริมาตรมันถูกหรือเปล่าเพราะกูตักแล้วมันติดช้อนเต็มไปหมดเลย มันจะนับเป็นช้อนหนึ่งได้ถูกปะวะ
ก็ได้แหละเพราะเดี๋ยวเราจะมีการเจือจางด้วยน้ำเปล่าหน่อยนึงพี่
น้ำเปล่าโอเค โอเคได้ละ
ต่อไปเราจะเพิ่มน้ำผึ้งพี่น้ำผึ้งประมาณ2ช้อนโต๊ะพี่
โอเค
ตัวเงี้ย
ตวงดิ เดี๋ยวมันสูตรไม่ตรงเดี๋ยวไม่อร่อยมึงก็โทษกูอีก
ดีๆเป๊ะเป๊ะ
คนให้ทุกอย่างผสมเข้ากัน
ซอยพริกกับกระเทียมลงไปเพิ่มกระเทียมประมาณ2กีบอะพี่พริก2เม็ดพริกนี่แบบว่าซอยให้มันแบบบางบางสวยหน่อยนะพี่แบบไม่เอาแบบว่าหนาๆแบบเป็นน้ำปลาพริกอย่างเงี้ยไม่ work
ซอยให้มันละเอียดหรือไม่ต้องละเอียด
ไม่ละเอียดเอาบางงงไหมงงไหม
งง
อันนี้คือพริกนะพริกนะ
กูรู้ตอนนี้กูยังอยู่กับพริกอยู่เลยกระเทียมกูยังไม่ไปเลย
อ่า
ให้มันบางแบบบางเลยนะ
ใช่ใช่ บางๆหน่อยก็คือเอาให้มันสวยอ่ะ
มึงจะเอาสวยมึงจะเอาบางหรือมึงจะเอาสไลด์เชฟเจ็ดกูแทงทะลุไอ้นี่เลยนะ
ใจเย็นนี่มันมีฉากกั้นอยู่อ่ะเอาบางสวยอ่ะ
บางสวยโอเค
บางสวยอ่ะ
ทุบเพื่อ
ทุบเพื่อเรียกกลิ่น
มาสิมาลูกมามาสิมาลูกมา มานะ
ต่อไปก็สับหยาบๆไปพี่
ไอ้สัตว์ มา
<laughs> ขอหยาบกันนี้
ลูกค้าอยู่
อ๋อ
แล้วถ้าลูกค้าไม่อยู่อะ
แม่เหี้ยกระเทียมไอ้สัตว์โดนกูแน่เดี๋ยวก่อนนะหยาบขนาดไหนอ๋อหยาบขนาดเมื่อกี้แหละหยาบขนาดเมื่อกี้อย่าหยาบกว่านี้เลยค่ะประมาณนี้พอแล้วนะหยาบหยาบหน่อยโอเค
หยาบหยาบเหมือน หยาบหยาบหยาบ สับสับใส่แล้วใช่ไหมเพิ่มงาขาวให้มันเป็นสไตล์เกาหลีหน่อยงาขาวหยิบมาแบบหยิบมือนึงอะใส่ลงไปในถ้วย เป็นไง
ไม่ลงเลย
อ้าวทำไมอะ
กูเลยแบบซอฟเบ
สบายละหยิบมือนะสวยๆ
โอเค
ได้ไหมรสชาติได้ไหม
พวกมึงต้องร้องขอชีวิตกู
โอ้โห เราจะตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึงด้วยต้นหอมซอยไม่ใหญ่บางสวย
ต้นหอมใหญ่หรือเล็ก
เล็กบางสวย
กูไม่ได้หมายถึงว่าหลังจากซอยเอาไว้แล้วกูหมายถึงว่าที่กูจะหยิบตอนเนี้ยมันมีอันใหญ่กับอันเล็กคือให้กูหยิบอันใหญ่และอันเล็ก
อ๋อ ให้ต้นหอมไทยต้นหอมไทยซอยไม่เอาตรงส่วนสีขาวๆนะ
เอาแค่เขียว
เอาเขียวๆไม่เอาปลายด้วยเอากลางๆปลายมันเหี่ยวปลายมันเหี่ยว
ก็คือปลายมันถูกปะ ทำไมวะกูถามจริงสมมติเราทำร้านอาหารเงี้ยแล้วกูตัดปลายให้ลูกค้าแดกลูกค้าก็ไม่รู้หรอก
รู้ผมเห็นมันแหลมผมเขี่ยออกแต่มันแทงคอ
อ๋อเออว่ะ เออปลายมันแหลมว่ะเยอะไหมเยอะไหม
ใช่ ประมาณหยิบมือนึงอะไม่ถึงพริกกับกระเทียมหยิบมือนึงอะ
ก็เนี่ยหยิบมือหนึ่งโรยไปเลยปะ
เอาแบบหยิบมือด้วยสี่นิ้วอะ
กูถามว่าโรยไปเลยไหมกูหยิบมาแล้วกูหยิบมาสักพักแล้ว
เลยเลย เลยเลยพี่เลยเลย
โรยเลยโรยไปเลยน้ำซอสนะ
ไม่เห็น ซอสครับผมซอสนะพี่
โอเค
<laughs> ต่อไป
เราซอสเราเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาทำตัวข้าวปั้นกันแล้ว
เราจะพักน้ำจิ้มเอาไว้ โอเค ต่อไปเราจะทำข้าวปั้นทาคุมิโอป้า rice ball โดยซอสทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่นครับเป็นไง
ใช่พี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันด้วยทำไส้พี่ไส้ของเราจะเป็นแซลมอนย่าง
เป็นไง โอเค
มีเสียงฉาครับเป็นมันใช้ได้
เจ็ดติดกระทะ
นี่กระทะพี่ทิ้งไว้ก่อนเลยเดี๋ยวสักพักมันจะเริ่มหลุดออกมาเองพอมันเริ่มสุก
ไอ้เจ็ดมันติดกระทะไอ้เจ็ด
ทิ้งไว้ก่อนแป๊บนึงพี่แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยแซะปลา
โธ่ มึงมันก็เป็นแค่ปลาเท่านั้นแหละ
ว่าแล้ว
มึงก็มันก็เป็นได้แค่ปลาแซลมอนเท่านั้นแหละ
เออ
เป็นไงกูแซมปะ
กระจอก
กระจอกเต็มที่มึงก็มาจากนอร์เวย์
ด้านนี้มันสุกหรือยังนะไม่ใช่ด่าอย่างเดียว
เอ้าเขาแซะปลาไง โอเคโอเคโอเคดีขึ้นละ
เดี๋ยวเราเตรียมปลาพี่ใส่ในถ้วยที่เราจะผสม ใส่ใบยองเนสแบบพี่ลองตักช้อนหนึ่งก่อนอะใส่เข้าไปผสม เพื่อเหมือนแบบให้มันเป็นกาว
ผสมกัน
ใช่ครับแล้วเหยาะทาคุมิเข้าไปนิดนึงฮะ
เหยาะซอสทาคุมิส่วนผสมสำคัญของเราเข้าไปนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่โรยๆนะ
ใช่ครับ
โอเคก็ผสม
ถ้ารสชาติไม่พอเราก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ตามชอบได้
รสชาติควรจะเป็นยังไง
รสชาติไส้จริงๆเราอยากให้มันมีแบบ texture ของปลาแล้วก็มีแบบเค็มนิดๆจากตัวทาคุมิพี่
ได้
ข้าวเราจะใช้เป็นข้าวเกาหลีหรือข้าวญี่ปุ่นเพราะว่ามันจะมีความหนึบกว่าข้าวไทย
อ่าฮะอ่ะตอนนี้ข้าวกูได้ละไงต่อ
อยู่ในถ้วยผสมนะ
อยู่ที่ผสมละ
มายองเนสครับพี่
มายองเนสเปล่าๆหรือปลากับมายองเนส
มายองเนสเปล่าๆ
2 ช้อนนะ1 2โอเค ซอสทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่น
เหยาะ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 
เหยาะ
ทีละนิดอ่ะ
อ่าฮะ ให้มันทั่วๆ
ประมาณนั้นไม่ต้องแฉะมากนะเดี๋ยวปั้นไม่ได้ต่อไปเราจะเพิ่มไข่กุ้งครับพี่
โอเค ใส่เยอะไหม
ประมาณช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อนชา
ช้อนโต๊ะดีกว่า
ช้อนโต๊ะเลยเหรอ
ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะคือหมดถ้วยเล็กเลยนะ
ก็ใส่หมดถ้วยเล็กนั่นแหละอ๋อโยงเตรียมใส่ถ้วยเล็กไปแล้วโยงเตรียมใส่ถ้วยเล็กไปแล้วโอเคใส่หมดถ้วยเล็กเลยพี่
มึงคุยกับใครเนี่ย มึงคุยกับใคร
นึกภาพอยู่ไหมนึกภาพอยู่เราไม่เห็นไง
นี่มึงคุยกับใคร มึงคุยกับใครมึงคุยกับกูปะเนี่ยข้อของจริงเนี่ยบ้านี่โอ้ใส่นี่โอ้นี่อ๋อนี่มันแบบว่าโอ้ไปหยงมาเตรียม
ใส่หมดถ้วยเล็กไปเลย
มึงคุยกับใครเนี่ย เอาช้อนชาก่อนละกันช้อนชาก่อนละกัน เยอะไหมอ่ะ
จริงๆเราแบบอยากเพิ่ม texture เฉยๆพี่ตัวไข่ปลามันจะเพิ่ม texture กรุบกรับ
โอเคโอเคถ้า texture เฉยแค่นี้พอ
เราก็คลุกผสมรวมมาพี่
อันนี้ใช้มือ
เดี๋ยวเราจะใส่ถุงมือหน่อยไหม อันนี้เราต้องชิมไงชิมทุกวัตถุดิบ
ชอบกินสาหร่าย
ขาด
มึงเลือกไซส์แล้วใช่ปะมึงเลือกไซส์แล้วใช่ปะ เชี่ยใส่ที่คอนเสิร์ตดีกว่า
เอ๊
สวัสดีครับ
ถุงมือเท่ๆก็ไม่ใส่ด้วยนะ
ขอเสียงหน่อยครับ นี่ความใฝ่ฝันกูเลยแค่นี้กูมีความสุขแล้วเนี่ยให้กูดูทำอาหารอร่อยละ
ชอบจริงชอบจริง
ไม่ครับ
นี่เท่จริงว่ะ กลิ่นน้ำมันงามาไหมกลิ่นทาคุมิมาไหม
อือหือ
ต่อไปครับพี่เราจะเตรียมไข่จัดใส่จาน1ฟองครับพี่ นี่พร้อมเสิร์ฟไหมพี่
ทำอะไรคะ
แค่นี้อร่อยแล้วให้กูทำอะไรยากๆทำไมเค็มหวานกลมกล่อม
อืม
ยอดเนี่ยไข่เสร็จปั๊บปั๊บ
อ๋อ อ๋อ
แค่นี้เลยอร่อยแล้วซอสมันมีกลิ่นหอมแล้วมันเค็มหวานพอดีเด็กกินได้คือรสชาติมันไม่ได้สตรองไปแบบเมื่อกี้เหยาะไข่ต้มไข่ดาวหรือว่าใส่ไปในโจ๊กอะไรเงี้ยอร่อยเลยใช้ปรุงรสแทนพวกซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสก็ได้นะครับทำได้หลากหลายเมนูทั้งไทยญี่ปุ่นเกาหลีขวดเดียวเลยมีติดบ้านไว้ไม่ต้องไปแบบไปมีหลายๆซอสคือเนี่ยซอสเดียวจบแล้วก็ที่เราทำวันนี้นี่ถือว่าเป็นเมนูฮิตทำง่ายนะเอาจริงนะแล้วอีนี่ทำได้แต่คนบนโลกนี้ได้ทำได้หมดไม่ยากเลยอีกอย่างหนึ่งคือด้วยตัวซอสอ่ะเขามีรสชาติอร่อยอยู่แล้ว
หยอก
อืม
ก็ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะนี่คือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะสุดท้ายแล้วอ่ะมีซอสทาคุมิอายิเป็น base ที่เหลือเราใส่แค่พวกพริกนิดหน่อยน้ำมันงานิดหน่อยกระเทียมนิดหน่อยที่เหลือโอเคเลยยอดเยี่ยมฉะนั้นถึงเวลาชิมละ
แต่ เราเพิ่มกลิ่นเพิ่มกลิ่นอะไรอย่างนี้ อืม
มาได้เวลาที่อาจารย์ผมจะได้รับทานแล้วก็สอนวิธีการกินแบบจริงจังแล้วว่าข้าวปั้นทาคุมิโอป้า rice ball กับน้ำจิ้มทาคุมิอันยองโดยซอสทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่นโอ้โห ตอนนี้คือพูดชื่อเมนูกูหิวอีกรอบแล้วนะเพราะว่ากูใช้แรงเยอะ
ใช้พลังงานเยอะอยู่
กูใช้พลังงานเยอะอยู่กับการพูดชื่อเมนูยาวเหลือเกินคุณเจ็ดเราวิธีการกินนี่เราจะกินยังไง
step เราจริงๆนะพี่ข้าวจิ้ม dip ไปนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติตามด้วยการเอาช้อนตักพริกกับกระเทียมที่เราอยู่ในซอสมาราดลงบนไข่แล้วกินตาม
มาเนี่ยคนละครึ่งไง
จัดไปครับ จะได้โชว์ไส้ด้วย
โอ้
ว้าว
โหดิฟ กูก็เป็นคนใช้ตะเกียบไม่เก่งกูลาดแล้วกัน
อ่ะ เฮ้ยมีความเจ้มจน ว้าว
พวกมึงจะต้องทึ่งในฝีมือการทำอาหารของกูอีหยงอีหยง
เจาะจงด้วย
เจ็ด
ลุยเลยครับ
อร่อย เล่นไป
โอ้
อร่อย
ดีมาดีคนเดียวเลย
ต่อไปไข่ต้มอาจารย์
ไข่ต้ม โอ้ย
พูดออกมา
กูเปิดร้านอาหารเกาหลีได้ กูยืนยันคำเดิมว่าอร่อยจริงๆพี่เจตครับเต็ม10
ยังเน้นย้ำอยู่
7 5อะไรฮะ
เต็ม10จริงๆนะผมให้ไปเลย 9.5 อาจจะเป็นที่เรื่องแบบว่าความใหญ่ความเล็กอะไรอย่างนี้
นี่ ที่เหลือแค่เรื่องเขาเรียกอะไรไซซิ่งหน้าตาเพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้คนทำอาหารคือ
ใช่ รสชาติหรือ texture อะไรเงี้ยได้หมดแล้ว
แต่รสชาติทั้งหมดโดยรวมผมอยากจะไปเทคโอเวอร์โรงงานเขา นี่มันอร่อยจริงมันอร่อยจริงอ่ะขอบคุณนะครับลูกค้าที่น่ารักนะครับทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่นจิ้มรสชาติกลมกล่อมเค็มหวานลงตัวไม่ว่าจะเป็นเมนูไทยเกาหลีญี่ปุ่นอร่อยแบบที่คนไทยชอบอยากหาลองทำ
อยากลองทำหากอยากลองทำหากอะไร
หากอยากลองทำกูไปอ่านเหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> อยาก
หากอยากลองทำ
ใช
อ่ยากหาลองทำกูอะไรวะให้มันไปอยากหาลองทำไม่บ้า
ลองทำ
edit ได้
เขาอ่านสคริปต์แบบนี้
edit ได้
ไม่ต้อง edit แบบนี้แหละตลกดีชาวเน็ตขอโทษทีนะ มันจะมันอ่านเร็วๆมันก็รวบคำกันได้
เออ
หากอยากลองทำนะครับอยากลองเปลี่ยนรสชาติใหม่ๆเมนูแบบไม่จำเจก็ลองทำได้นะครับที่บ้านหรือให้น้องๆอยู่หอหรือว่าจริงแล้วเนี่ยเมนูแบบนี้อยู่ที่บ้านกับลูกอ่ะสอนลูกทำอ่ะเด็กอ่ะเวลาทำอาหารอ่ะพัฒนาการเขาจะเก่งขึ้นนะเว้ยเพราะเขาจะเรียนรู้เรื่องรสชาติแล้วมันทำให้ครอบครัวมันน่ารักด้วยมีความแบบ
จริงจริง
family ใครที่อยากหาซื้อนะครับซอสทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่นนะครับสามารถหาซื้อได้เลยที่ 7-Eleven นะครับผม Big C Lotus และที่ Ajinomoto_official shop ครับง่ายมากเลยฝากด้วยครับทาคุมิมิกซ์ง่ายอร่อยฮิตใช้เหยาะจิ้มเค็มหวานกลมกล่อมลงตัวทุกเมนูฮิตอันนี้สโลแกนหรือเรียงความเขาเนี่ย ยาวมากๆเลยทีเดียวแต่อร่อยจริงอันนี้ไม่มีจกตาอันนี้คืออร่อยจริงรอบหน้าเมนูอะไรรอเลย
ทำอีกแล้ว
ทำเดี๋ยวกูเปิดร้านอาหารเลย
ใจแล้ว
มาอีกได้ปะ
มึงขี้เกียจทำงานไอ้เจ็ด ถ้ามึงมาเนี่ยมึงขี้เกียจทำงาน
สรุปเขาอยู่ในช่องไหนกันแน่คนเนี้ย
เขาอยู่ตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกแต่ว่าตรงนี้เป็นฟรีแลนซ์ของเขาจริงๆแล้วหลักเขาอยู่ตรงนู้น
ตรงนี้ตรงนี้ เป็นไงไม่มีบ้านอยู่แล้วไม่มีที่เนี่ย
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน
สวัสดีครับ
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
จริงจริง
ไม่ได้จกตา